ที่เป็นทางด้วย
ครับ
ดูแลความสะดวกได้ดีขึ้นด้วย
ครับถูกต้อง เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยว่าไอ้แผนตรงเนี้ยนะครับเนื่องจากว่าเขาทำอิสระไม่ได้
ครับ
นะครับหูตาของคสช.ไม่ใช่น้อย
<laughs> ตอนนี้ครับ
ถูกไหมครับเพราะว่า เขาเนี่ยนะฮะ ฝ่ายทหารเนี่ย
อันนี้อันนี้ต้องยกเครดิตให้ฝ่ายความมั่นคงเขาด้วยไหมครับ
ฝ่ายฝ่ายทหารเนี่ยนะครับเขาทำมาตั้งแต่โน่นปีห้าสามแล้ว นะครับว่ามีการ
ห้าสองห้าสาม
ขับ เข้าพูดง่ายว่าหลังจากที่เกิดการใช้ ไอ้โม่งชุดดำเนี่ยนะครับเขาเริ่มมีการออกมาทหารเนี่ยถูกถูก ถูกอะไร ถูกวางกำลังไว้นะครับคือพูดง่ายว่าถึงตำรวจ
ครับ
ไม่ดูแลเพราะตำรวจเนี่ยณตอนนี้เราถือว่าตำรวจเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่อาจารย์ไพศาลพูดเหมือนกันใส่เกียร์ว่างเหมือนกัน
ครับ
ถูกไหมครับเพราะมันมีหลายแห่งที่เอา วางระเบิดที่สยามสแควร์เนี่ย ใกล้จมูกเขาเลย นะฮะต้องปล่อยเป็นให้ได้เลยถูกไหมครับใกล้กองบัญชาการ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะเราก็เราก็จะวิเคราะห์ได้เลยว่าตำรวจเองเนี่ยกำลังระส่ำระสายภายในนะครับเนื่องจากว่าหลังจากการที่จับทุจริต นะครับ ใหญ่ นะฮะใน สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ
พลตำรวจโท พลตำรวจตรีพันตำรวจเอกเนี่ยถามว่ากลไกเนี่ยพลตำรวจโทมีลูกน้องกี่คน พันตำรวจเอกมีลูกน้องกี่คน
ครับ
พันตำรวจโทมีลูกน้องกี่คนมันเป็นร้อยนะครับ
ครับ
ที่เขา โดนหรือไม่โดนยังไม่รู้เลยเพราะฉะนั้น
แต่นี่ความความเท่าทันตรงนี้ที่คสช.ยกเลิกกฎอัยการศึกแล้วพยายามทำให้รายได้ของประเทศกลับเข้ามาแต่ก็มีโครงการสำคัญสำคัญที่ เมื่อกี้เมื่อกี้ท่านบอกว่าถ้าไปกู้เนี่ยมันจะไปเข้าเงื่อนไขบางอย่าง
ครับ
แต่มีโครงการเมกะโปรเจกต์จำนวนมากที่ต้องไปกู้เนี่ย ซึ่งกรณีถ้าเกิดไปตกในล็อก ไอ เอ็ม เอฟ อีกก็จะเกิดเงื่อนไข
ใช่ครับ
ทำให้เราเกิดปัญหาอีกแต่นี้วิธีการกระตุ้นลักษณะกู้เงินเพื่อมาทำโครงการเนี่ย ต้องเรียนถามท่านอาจารย์ไพศาลว่าจริงๆแล้วมันมีข้อระมัดระวังอะไรยังไงไหมครับ
เมื่อกี้ผมติดใจที่ท่านวัชระพูดถึงว่า ประเทศไทยอาจจะถูกกลยุทธ์อันหนึ่งคือทำให้เลือดแห้งตัวเนี่ยคือให้เลือดถูกให้เลือดไหลออกนี่นะครับ
ครับ ครับ
เพื่อให้เข้าใจนี้กระจ่างขึ้นอยากจะขอเวลาสักนิดหนึ่งว่าให้ดูโครงสร้างการปกครองบ้านเมืองของคสช.เนี่ยเขาทำยังไง
ครับ
เพื่อจะได้ไปสู่ว่าตอนนี้เขาตีอยู่ตรงไหนนะครับ
ครับ
ถ้าหากว่ารัฐบาล โดยพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นเป็นศูนย์กลางอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ
ได้จัดวางเสาหลักในการบริหารบ้านเมืองเป็นสามหลักตอนนี้ เสาหลักที่หนึ่งก็คืองานด้านความมั่นคง พลเอกประวิตรรองนายกรับผิดชอบดูแล
ครับ
กลุ่มที่สองก็คือ
ด้านเศรษฐกิจครับ
ด้าน ด้านเศรษฐกิจก็มีรองนายก
ครับ ครับ
หม่อมราชวงศ์ปรียาธรดูแล
ครับ
ด้านที่สามด้านสังคมก็มีท่านรองสุพันธ์รับผิดชอบดูแล
ครับ
วันนี้ด้านความมั่นคงก็เป็นที่ยอมรับแล้วว่าเอาอยู่
ครับอืม
ด้านสังคมเนี่ยกำลังว่ากันไป วันนี้เนี่ย เป้าหมายก็คือเขาจะตีทางด้านเศรษฐกิจ
อืม
เมื่อจะตีทางเศรษฐกิจให้พังเนี่ยจะตีตรงไหน
ครับ
เมื่อกี้ท่านวัชระพูดเนี่ยคงบอกในในว่าระวังจะเป็นเหมือนยุคปีสองห้าสี่ศูนย์
ครับ
คือทำให้เราถูกดูดจนเลือดแห้งตัว วันนี้โครงการจำนำข้าวก็เสียหายไปเจ็ดแสนล้านเดี๋ยวโครงการนู่นโครงการนี่ จนกระทั่งว่ารายได้แผ่นดินหรือเงินแผ่นดินจะไม่มีเหลือ
ครับ
ถ้าถึงจุดนั้นขึ้นมาต้องเข้า ไอ เอ็ม เอฟ ไหม นี่
ครับ
เพราะมันเป็นไปได้ไหมว่าวันนี้เนี่ย มีกระบวนการบางอย่างเนี่ยที่ทำให้รัฐบาลต้องจ่ายเงินออกจ่ายเงินออกจนกระทั่งเลือดแห้งตัว
ครับ
ถ้าเป็นสมัยโบราณเนี่ย กลยุทธ์หลักในการทำสงครามแก่กันเนี่ยเขาต้องตีตรงไหนก่อนทำลายที่ไหนก่อนท่าน
ก็ต้อง
ทำลายเสบียง
เอาที่ทำลายเสบียง
คลังเสบียงครับคลังเสบียง
ทำลายเสบียง เพราะฉะนั้นกลยุทธ์การศึกตั้งแต่โบราณมาถึงปัจจุบันนี้ต้องทำลายเสบียง
ตั้งแต่สามก๊กเลยใช่ไหมครับท่านเล่าให้ฟังครับ
พิชัยสงครามทั้งหลายเนี่ยเน้นการป้องกันและการทำลายเสบียง
ครับ
ทั้งสิ้นแต่ยุคปัจจุบันเนี่ยเสบียงมันไม่อยู่เป็นไม่ได้วางบนโต๊ะเก้าอี้นะมันอยู่ในกระเป๋า
ครับ
ถ้าเมื่อไหร่กระเป๋าหมดเนี่ย เขาก็มายึดคุณได้แบบที่ ไอ เอ็ม เอฟ เคยเข้ามายึดเราในปีสองห้าสี่ศูนย์แต่วันนี้เราพอจะอุ่นใจได้นะ
ครับ
พลเอกประยุทธ์สั่งให้หม่อมราชวงศ์ปรียาธรไปลงนามเป็น founder member เป็นสมาชิกผู้ก่อตั้ง
ผู้ก่อตั้ง
ธนาคารโครงสร้างพื้นฐานเอเชียรองรับไว้แล้ว
ครับ
นั่นก็เผื่อคงมีมาตรการเผื่อถอยแล้ว
ครับ
มีเสบียงสำรองว่างั้นเถอะแต่ว่าวันนี้เนี่ย
ครับ
เขาก็จะตีตรงนี้แหละนะครับสังเกตดูว่าสื่อก็ดีนักวิชากินก็ดีนักวิชาเกินก็ดีเนี่ยก็จะโหมตีว่าเศรษฐกิจเจ๊งเศรษฐกิจพัง
ใช่ใช่
นักท่องเที่ยวไม่มาทั้งที่จริงนักท่องเที่ยวเนี่ยมากกว่าทุกระยะนะตอนนี้
ครับครับ
เศรษฐกิจก็กำลังจะฟื้นขึ้นอย่างเป็นขั้นเป็นตอนแต่พวกนี้ก็พยายามสร้างความเชื่อว่า พังพังพังนั่นก็หมายความว่าเป้าหมายในการโจมตีวันนี้โจมตีไปที่ด้านเศรษฐกิจ
ครับ
ทีนี้ด้านเศรษฐกิจวันนี้เนี่ย การส่งก็มีอะไรส่งออก กับการท่องเที่ยว
ครับการใช้จ่ายภาครัฐครับ
การใช้จ่ายภาครัฐการบริโภคภาคประชาชน
ครับ
ไอ้การบริโภคภาคประชาชนนี่มันเจ๊งไปตั้งนานแล้ว นี่ครัวเรือนเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว
ครับ
รถคันแรกก็ทำเจ๊งหมดทั้งประเทศครอบครัวหย่าร้าง การใช้จ่ายภาครัฐอันนี้ก็เดินไปปกติ
ครับ
ก็คงเหลือส่งออกกับท่องเที่ยว
ครับ
ทีนี้ส่งออกเนี่ยมันต้องส่งออกไปขายต่างประเทศทีนี้เวลานี้ตลาดที่เราชำนาญคือตลาดยุโรปและสหรัฐวันนี้มันจะเจ๊งหมด
เจ๊ง
วันนี้นะเจ๊งหมดนะ
ญี่ปุ่นด้วยญี่ปุ่นด้วย
ญี่ปุ่นก็จะเจ๊งเพราะตลาดต่างประเทศส่งออกกระทบแน่นอน
ครับ
ประเทศไทยไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากสร้างตลาดใหม่ ก็สร้างไปตามกลไกความสัมพันธ์ระหว่างประเทศสิฮะ
ครับ
จีนประชากร หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านอินเดีย หนึ่งพันสองร้อย ล้าน รัสเซียสองร้อยกว่าล้านและมิตรประเทศในอาหรับเนี่ยเยอะแยะ ผลิตผลของคนแอฟริกา
แอฟริกา
ผลิตผลของคนหกสิบห้าล้านเนี่ยมีหรือที่จะไม่ที่จะขายไม่หมด ขอเพียงแต่กระทรวงพาณิชย์และรัฐบาลมุ่งเน้นในการหาตลาดใหม่ นี่ในการหาตลาดใหม่เนี่ยเราไม่ได้สร้างกลไกการค้าขายระหว่างประเทศในประเทศพวกนี้อย่างเข้มแข็ง
ครับ
ผมมีข้อเสนอว่าถ้าหากเกิดรัฐบาลนี้ท่านมีความคิดขึ้นมานะครับตั้งผู้แทนการค้า ให้มีบทบาทเท่ากับรัฐมนตรีเนี่ยออกไปจำเริญไมตรีค้าขายเลยเราส่งข้าการไปค้าขายไม่ทันนะ
ครับ
ต้องส่งผู้ที่เป็นนักการค้าระหว่างประเทศเนี่ย
มีประสบการณ์ครับ
ตั้งเป็นผู้แทนการค้าสักยี่สิบเอ็ดคน
ครับ ครับ
อาจจะแบ่งเป็นเจ็ดกลุ่มกลุ่มละสามคนเนี่ยตั้งเป้าหมายเลย กลุ่มประเทศนี้กลุ่มนี้รับผิดชอบสามประเทศเป้าหมาย
อันนี้ อันนี้ผมเห็นด้วย
เยี่ยมมากเลยครับ
หนึ่งพันล้านเหรียญ
ครับ
ครับ
ถ้าอย่างนี้เราจะแก้ปัญหาส่งออกได้
คือ
ครับ
เอ่อ ผมเคยวิเคราะห์นะครับว่า นักการค้าต่างประเทศของเราเนี่ย ได้ของหมูหมูเยอะ บ่อยทำให้ไม่อยากจะไปหาตลาดเหนื่อยถูกไหมครับจะต้องวิ่งไปเจรจาเขาล้มเหลวแต่นี้กินของตายมาตลอดในตลาดสหรัฐก็ดีในตลาดยุโรปก็ดีในตลาดญี่ปุ่นก็ดีนะครับ การแข่งขันก็สบายเพราะว่าต้นทุนค่าแรงบ้านเราต่ำใช่ไหมแต่ทีนี้พอคนอื่นเขาต่ำกว่าเราสู้เริ่มสู้ไม่ได้ละสองเศรษฐกิจเขาแย่เขาก็ไม่มาซื้อของ ที่เป็นของ ฟุ่มเฟือยหรือของอะไรที่ไม่จำเป็นมากนักก็เลยทำให้ส่งออกไม่ได้ สามก็คือเขาจะบีบเราอ่ะถูกไหมสหรัฐเองก็จะบีบเราในเรื่องของมาตรฐาน นะฮะอะไรต่างๆพวกนี้นะครับจึง ทำให้ส่งออกออกไม่ได้นั่นก็จะเหลือเนี่ยท่องเที่ยว
ครับ
ซึ่งเขาก็พยายามท่องเที่ยวอยู่แล้ว
ทีนี้พอมาตอนนี้กลไกไอ้การค้าส่งออกเนี่ยนะครับก็ต้องเปลี่ยนตลาดใหม่
ครับ
ก็ต้องเปลี่ยนให้ทันด้วยก็คงเหลืออีกตัวนึงคือท่องเที่ยวตอนนี้เขาถึงตีท่องเที่ยวไงครับ
<laughs> ครับ
ถึงบอกว่านักท่องเที่ยวเหงาหงอยหมดแม้กระทั่งสร้างสถานการณ์วางระเบิดสมุย
เห็นภาพชัดขึ้นครับ ครับ ครับ
วางระเบิดที่พารากอน
ครับ
แม้ว่า ดูเหมือนเป็นงานด้านความมั่นคงแต่แท้จริงคือต้องการทำลายเศรษฐกิจตรงจุดท่องเที่ยว
ใช่
เพราะฉะนั้นเสาหลักตรงนี้เป็นหน้าที่ของคนไทยทั้งประเทศต้องปกป้องตรงนี้ให้ดี
ครับ
รัฐบาลเองก็ต้องรู้แล้วว่าข้าศึกจะเข้าตีตรงนี้จะทำยังไง การท่องเที่ยววันนี้เนี่ยเป็นรายได้หลักของประเทศที่ค้ำจุนเศรษฐกิจของประเทศไทย
ครับ
นักท่องเที่ยวหลักตอนนี้มีจากจีนกับอินเดียเท่านั้นนะฮะ อาหรับตะวันออกกลางแม้มากอิหร่านมา เขาจึงพยายามทำลายการท่องเที่ยวตรงนี้ จึงเกิดกระแสข่าวจำนวนมาก โจมตีนักท่องเที่ยวจีน
ครับ
ครับ
มีการปล่อยข่าวมีการสร้างสตอรี่สร้างเรื่องเป็นอย่างเป็นขบวนเลยเพื่อให้คนไทยรังเกียจนักท่องเที่ยวจีน
ครับ
วันนี้ถ้าไม่มีนักท่องเที่ยวจีนนะเราจะทรุดหนักกว่านี้ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้เท่าทันเหมือนกัน
ครับ
รัฐบาลเองก็ต้องรู้เท่าทันว่าเนี่ยเป้าหมายตรงนี้ตรงไอ้ด้านเศรษฐกิจเนี่ยเขาจะเข้าตีมันจะต้องป้องกันในเชิงรุกให้ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นคนไทยเองก็ต้องเข้าใจว่า ผลกระทบทั้งหมดเนี่ยมันก็เกิดขึ้นกับคนไทยทุกคนได้รับผลนั่นแหละเราจะไปร่วมสังฆกรรมกับเขาทำลายประเทศแล้วเราลูกหลานเราได้รับผลกระทบหรือว่าจะเราจะร่วมกันปกป้อง วันนี้ตรงจุดเศรษฐกิจทีนี้ ในจุดเศรษฐกิจเนี่ยถ้าเงินไหลออกมากเนี่ยวันหนึ่งข้างหน้าเราจะลำบาก
ครับ
แม้ว่าเราจะเป็นสมาชิกรุ่นก่อตั้งของธนาคาร เอ ไอ ไอ บี ของจีนแล้วก็ตามเถอะแต่ว่าถึงเวลาหรือยังที่จะต้องมาทบทวนว่าการลงทุนของรัฐบาลเนี่ย <coughs> ในยามที่เงินเราใกล้จะหมดกระเป๋านี่ควรจะทำยังไง
ครับ
ผมเขียนบทความเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจในสมัยพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้ามีหลายมาตรการนะครับแต่เวลาจำกัดเนี่ยขอเสนอทั้งสองมาตรการ
ครับ ครับ
ในสมัยพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้ากระตุ้นเศรษฐกิจอันแรกเนี่ยด้วยการเปิดการค้าเสรี ได้ทรงแปลวิกฤต จากสนธิสัญญาเบาลิง
ครับ
ที่กระทำในสมัยรัชกาลที่สี่เนี่ยให้ยกเลิกการผูกขาด ตอนนั้นเมืองไทยมีสินค้าส่งออกอย่างเดียวคือข้าว การค้าข้าวทั้งหมดเนี่ยต้องผูกขาดไว้ให้กับสำนักงานพระคลังข้างที่
ครับ
สัญญาเบาลิงบอกให้ยกเลิก พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้ามาถึงก็เปิดเสรีเต็มที่เลย
ครับ
ฝรั่งมังค่า <coughs> คนต่างชาติ มาซื้อข้าวโดยตรงได้พอแย่งกันมาซื้อราคาข้าวก็ขึ้น ชาวนาก็เลยปลูกข้าวกันใหญ่เลยจนกระทั่งขยายพื้นที่ปลูกข้าว นี่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ อันที่สอง แม้ว่าเศรษฐกิจในสมัยนั้นเข้มแข็งนะแต่
ครับ
ทรงพยายามไม่ใช้เงินแผ่นดิน ทำไมจะต้องควักเงินในคลัง ออกไปใช้เองถ้ามีคนมาจ่ายให้เนี่ย ดังเช่น นั่นก็คือทรงกำหนดพระบรมราโชบายในการให้สัมปทาน
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นนโยบาย ขุดคลองชลประทานในพื้นที่ภาคกลางทั้งหมดเนี่ย เงินรัฐบาลพอที่จะไปใช้จ่ายในการขุดคลองได้ แต่พระเจ้าอยู่หัวทรงเห็นว่าเรื่องอะไรจะเอาเงินแผ่นดินไปใช้จ่ายขุดคลองเอาไปใช้พัฒนาอย่างอื่นสิ ก็มีพระบรมราโชบายให้สัมปทานขุดคลองเลยตามแผนผังการขุดคลองที่พวกที่ปรึกษาฝรั่งเขาวางไว้เนี่ย ก็ให้ทั้งต่างชาติก็ขุนและขุนนางเนี่ยมาสัมปทานขุดคลอง โดยทรงยกที่ดินสองข้างคลองข้างละสี่สิบเส้น ให้เป็นค่าสัมปทานขุดคลอง
ครับ
แต่และก็จะทรงออกโฉนดให้ด้วยนะตอนเมื่อก่อนนั้นไม่มีโฉนด ก็ทรงพระราชทานโฉนดให้ด้วยแต่มีเงื่อนไขว่าถ้าราษฎรต้องการซื้อที่ดินเพื่อไปทำไร่ทำนาเนี่ย ผู้ได้รับสัมปทานที่ได้โฉนดที่ดินไปเนี่ยต้องขายให้แก่ราษฎรในราคาไร่ละสี่บาท
กำหนด
ก็เป็นอย่างนี้เลย
กำหนดอัตราไว้ให้เลยครับ
เพราะฉะนั้น พระบรมราโชบายนี้ก็เลยทำให้เกิดแหล่งน้ำใหญ่ในภาคกลางทำให้เป็นอุดมสมบูรณ์มาก
ครับ
โดยรัฐบาลไม่ต้องลงเงินเลย
ครับ
ไม่ต้องลงเงินเลยได้คลองมาฟรีๆพวกฝรั่งหรือขุนนางที่ไปได้สัมปทานเนี่ยก็เอาที่ดินนั่นแหละ ไปแบ่งขายให้กับชาวบ้าน
ครับ
เมื่อมันปลูกข้าวได้ชาวบ้านก็มาซื้อกันใหญ่เลยไร่ละสี่บาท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  เพราะฉะนั้นก็เกิดการหมุนเวียนในในเศรษฐระบบเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยทรงกระตุ้นอย่างเนี้ยวันนี้โครงการจำนวนมากที่ต้องใช้เงินลงทุน
ครับ
โครงการโครงสร้างพื้นฐานสองล้านเจ็ดแสนล้านโครงการน้ำสาม สามแสนห้าหมื่นล้านและยังมีโครงการอะไรเยอะแยะ ถ้าเราใช้เงินกู้ทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ต้อง ให้ดี ว่าเลือดในตัวเงินในกระเป๋าเนี่ยมีเท่าไหร่ที่จะพอใช้
ครับ
ถ้าขืนเกินตัวไปแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงถ้าเลือดหมดตัวเท่ากับเสบียงถูกตีหมดอะ มันเป็นไปได้หรือยังว่า อาจต้องปรับยุทธศาสตร์บางอย่าง อย่างเช่นรถไฟความเร็วสูงที่จะให้ญี่ปุ่นมาทำเนี่ยแทนที่จะจ่ายเงินให้เขามาลงทุนสัมปทานได้ไหม
ครับ ครับ
เราไม่ต้องเสี่ยง
ครับ
ขาดทุน
อืม
เพราะลงทุนไปแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าลงทุนวันนี้ได้วันนี้นะ
ครับ
มันจะต้องใช้เวลาอีกกี่สิบปี แต่ภาระหนี้ของประเทศจะแบกไหวไหมในเมื่อตอนนี้หนี้สาธารณะ มันไปครึ่งหนึ่งของ
ครับ
จี ดี พี แล้ว
ครับ
ต้องมีคนคอยเตือนรัฐบาลว่าวันนี้ไอ้ประหลอดเนี่ยมันร้อนเต็มทีแล้ว
สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ขึ้นแล้วครับ
ฮะ ทำยังไง
ครับ
นี่ถ้าสมมตินะปรับนโยบายอัญเชิญพระบรมราโชบายพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้ามาใช้โครงการทั้งหมดต่อไปนี้ ใช้สัมปทาน ก็ในเมื่อเราให้สัมปทานทำโทนเวย์ได้
ครับ
ทำมอเตอร์เวย์ได้ทำไมล่ะรถไฟไม่ได้
ครับ
ถ้าทำได้ ก็จะมีเงินลงทุนไหลเข้าประเทศสมมติว่ามีเงินต่างประเทศไหลเข้าสักสองล้านเจ็ดแสนล้านบาทนี่นะฮะ
ครับ
ขณะที่รัฐบาลไม่ต้องจ่ายเงินเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น หรือเขตเศรษฐกิจพิเศษห้าเขตหกเขตเนี่ย
ครับ
ถ้าจัดตั้งให้เป็นเขตเศรษฐกิจเขตเศรษฐกิจพิเศษจริงๆดีๆและถูกต้องแบบเซินเจิ้นนี่นะครับยกเซินเจิ้นมาตั้งในเมืองไทยเจ็ดแห่งห้าแห่งเนี่ย เงินไหลเข้ามาเขตละสี่ห้าแสนไอ้เขตละแสนล้านเนี่ย เศรษฐกิจเราก็บูมทันที
ครับ
พวกนี้สามารถกระตุ้นได้โดยไม่ต้องใช้เงิน
ประเด็นทั้งหมดเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่ดีแต่คราวนี้ ระเบียบการควบคุมสห นะครับเรื่องสัญญาอะไรต่างๆพวกนี้นะครับมันจะต้องมี ความรัดกุม ต้องมีคนที่พูดง่ายว่ามีจิตใจซื่อสัตย์
แสดงว่าตรงนี้ต้องต้องเข้าใจยุทธศาสตร์ก่อนใช่ไหมครับว่ายุทธศาสตร์เวลานี้เขาโจมตีเศรษฐกิจเนี่ย
นะฮะ ต้องต้องเข้าใจยุทธศาสตร์ไง ครับอ่า ใช่เราก็ต้องตอบโต้
เราจะ เราจะปรับตัวยังไงเพื่อให้
อ่า ครับ อ่า
ไม่ตกไปอยู่ในในเงื่อนไขที่เขากำหนด
ทีนี้อ่า ครับ ประเด็นที่สำคัญก็คือว่าต้องให้สาธารณชนเนี่ยเข้าใจ
ครับ
เสียก่อนสองต้องให้สาธารณชนเนี่ยมองเห็นผลประโยชน์ที่ตัวเองจะได้
ครับ
นะครับและไม่สูญเสียอะไรนะซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นเชิงธุรกิจแล้วเนี่ยนะครับมันเห็นตัวเลขกันออกมานะครับว่า
ครับ
สมมุติว่า จะมีการใช้รถไฟเนี่ยนะฮะมันจะต้องหนึ่งกำหนดราคาเวลา นะครับแล้วก็สิทธิ ของการดูแลอะไรต่างๆพวกนี้มันต้องรัดกุมมากนะครับแล้วก็
ครับ
ที่เราสูญเสีย เขาเรียกอะไร ความเราสูญเสียความได้เปรียบเนี่ยนะครับหรือว่าเราเสียเปรียบเนี่ยเนื่องจากว่าเรามีคนที่คอร์รัปชัน
ครับ
อยู่ในขบวนการเหล่านี้เยอะมาก
ถ้าเกิดเราใช้เงินจากท้องพระคลังน้อยลง แล้วก็ใช้เงื่อนไขที่ให้มีต่างชาติมาลงทุนมากขึ้น โดยที่รัฐบาลไทยไม่ได้จ่ายเงินมากเนี่ย ภาพพจน์ ต่อประชาชนความเป็นห่วงก็จะลดลงด้วยไหมครับ
ก็คือในในในยะสำคัญเนี่ยนะอย่างสมมติว่ารถไฟเนี่ยนะครับรถไฟเนี่ยเราต้องถามก่อนว่าในรถไฟเนี่ยนะครับมันจะข้องเกี่ยวกับความมั่นคงของชาติหรือเปล่า
ครับ
นะฮะว่าตรงนี้